สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋าพ้อกับใหม่ศรีอีกแล้วเนาะค่ะเนาะใหม่ศรีชีวิตง่ายๆในนอร์เวย์เนาะค่ะเนาะ Easy Life in Norway ค่ะพี่น้องจ๋าพี่น้องคะมาเบิ่งค่ะว่ามื้อนี้ใหม่ศรีจะพาทำอะไรเนาะค่ะเนาะมาเบิ่งว่ามื้อนี้ใหม่ศรีสิพาเฮ็ดอีหยังจ้ะพี่น้องจ๋า ทำง่ายๆเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะพี่น้องคะมื้อนี้ใหม่ศรีจะอันแกงไก่เหนียวเนาะค่ะเนาะแกงไก่เหนียวใส่วุ้นเส้นค่ะพี่น้องจ๋าขั้นตอนแรกอ่ะใหม่ศรีก็จะรวนไก่ก่อนนะคะเนาะ อ่าใหม่ศรีจะเอาเครื่องแกงใส่ค่ะพี่น้องจ๋าเครื่องแกงก็จะมีแค่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดมีพริกแล้วก็มีหัวหอมค่ะพี่น้องจ๋าใหม่ศรี ก็จะเอาใส่ในนี่แล้วก็คั่วไก่ให้มันสุกก่อนเนาะค่ะเนาะ เหมือนปกติธรรมดาที่ใหม่ศรีทำแหละจ้ะพี่น้องจ๋าอ่า มีตำพริกแห้งเนาะค่ะเนาะหัวหอมข่าตะไคร้ใบมะกรูด ชูรสแล้วก็อ่าปลาร้าแล้วก็เกลือค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็เอาไปคั่วใส่ไก่เนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะพี่น้องจ๋าคั่วไก่ให้ สุกพอประมาณเนาะค่ะเนาะแล้วเราก็จะใส่น้ำล้างครกลงไปค่ะพี่น้องจ๋าโอ้ยไอ้น้ำมันขึ้นเนาะค่ะเนาะถึงนะกล่องก็จะมัวมัวแน่เด้อค่ะเด้อ นี่จ้ะทำง่ายๆเนาะค่ะเนาะเอาง่ายๆอ่า ที่เมืองนอกเนาะค่ะเนาะเราไม่มีของ แบบ เราไม่มีของครบเหมือนเมืองไทยเราเราก็เอาหาอะไรที่ง่ายๆค่ะพี่น้องจ๋าใส่หอมหัวใหญ่ไปก็ได้เนาะค่ะเนาะแทนแทนหอมแดงค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็พริกแห้งเราก็มาจากบ้าน ข่าตะไคร้แห้งเราก็มาจากบ้านเราเนาะค่ะเนาะใบมะกรูดเราก็มาจากเมืองไทยค่ะพี่น้องจ๋า เรามาเมืองนอกเนาะค่ะเนาะอ่าสาวๆที่อยู่หรือว่าใครที่อยู่ต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ ถ้าเรามาต่างประเทศเราก็ สามารถทำให้มันแห้งแล้วก็เอามาใช้ ที่ต่างประเทศได้จ้ะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะพี่น้องจ๋า ไก่ของเราก็เคี่ยวได้ที่แล้วเนาะค่ะเนาะใหม่ศรีเคี่ยวไปประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีค่ะพี่น้องจ๋าเพราะว่ามันเป็นไก่เหนียวเนาะค่ะเนาะอุ้ยควันควันไอน้ำไอน้ำเดี๋ยวใหม่ศรีจะใส่ไอ้วุ้นเส้นลงไปเนาะค่ะเนาะนี่จ้าพี่น้องจ๋าแกงแกงไก่ใส่วุ้นเส้นของใหม่ศรีก็ได้เสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะก็ประมาณนี้ค่ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าไม่ได้มีหอมใส่เนาะค่ะเนาะที่จริงเขาก็จะมีต้นหอมใส่ค่ะพี่น้องค่ะต้นหอมใส่ด้วยเนาะค่ะเนาะประมาณนี้ค่ะพี่น้องจ๋าง่ายๆเนาะค่ะเนาะเราทำอาหารที่ต่างประเทศที่ต่างแดนเราไม่มีเครื่องมีอะไรครบเราก็ดัดแปลงเอาค่ะพี่น้องจ๋าใหม่ศรีมีไก่เหนียวเนาะค่ะเนาะไก่เหนียวที่ไก่ไข่ที่พวกใหม่ศรีเลี้ยงนะจ๊ะพี่น้องจ๋าใหม่ศรีก็ทำไว้กินเองเนาะค่ะเนาะนี่มีฮอตตับค่ะพี่น้องค่ะมีฮอตตับเนาะค่ะเนาะเป็นยังไงค่ะหน้าตาน่าทานบ่ค่ะพี่น้องจ๋าทำง่ายๆเนาะค่ะเนาะง่ายๆเลยค่ะพี่น้องจ๋าแล้วกับข้าวใหม่ศรีก็มีนี่อีกอย่างหนึ่งค่ะพี่น้องจ๋านี่มีลาบซีนเนาะค่ะเนาะมีลาบเนื้อค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็มีสะเดามีแตงหน่อยนึงค่ะพี่น้องจ๋าโอเคพี่น้องคะคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่เนาะจ๋าเนาะถ้ามักถ้าชอบจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจใหม่ศรีในเด้อจ้าพี่น้องจ๋าใหม่ศรีพาทำแกงไก่เหนียวใส่วุ้นเส้นในต่างแดนเนาะค่ะเนาะง่ายๆค่ะพี่น้องจ๋าโอเคไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ